ภาวะข้อเข่าเสื่อม เป็นภาวะที่เกิดจากการใช้ข้อเข่าเป็นระยะเวลานาน ทำให้มีการเสื่อมของข้อเข่า มีกระดูกงอก เวลาเดินจะมีอาการปวด มีข้อฝืดยึด มีเสียงดังในข้อเข่า ไม่สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ซึ่งจะมีความรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันไปค่ะ สาเหตุมีได้หลายประการค่ะ เช่น การมีน้ำหนักตัวมาก เป็นผู้สูงอายุ เคยได้รับอุบัติเหตุบริเวณข้อเข่า เป็นโรคข้ออักเสบหรือโรคไขข้อ ใช้เข่าไม่ถูกต้อง และมักพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายค่ะ อาการของโรคนะคะ เริ่มแรกจะเริ่มจากปวดเข่าเป็นๆหายๆ เมื่อพักจะทุเลาลง แต่รายที่มีอาการมากจะปวดเข่าตลอดเวลาค่ะ พักแล้วจะไม่หายนะคะ มีอาการข้อฝืดยึด ไม่สามารถเหยียดหรืองอได้สุด มักมีอาการปวดมากขึ้นในเวลาเช้า บางรายพบว่ามีขาโก่งออก มีปัญหาเวลาขึ้นหรือลงบันไดนะคะ จะมีอาการปวดมากขึ้นค่ะ แนวทางการดูแลรักษานะคะ 1. ใช้ความร้อนประคบบริเวณเข่า เพื่อช่วยลดอาการปวดเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณรอบเข่าค่ะ 2. ใช้อุปกรณ์ support เข่า เพื่อช่วยพยุงเข่า และลดอาการปวดเกร็งของกล้ามเนื้อเข่า ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการใช้งานนะคะ เพราะเนื่องจากถ้าใช้เป็นระยะเวลานานจะทำให้กล้ามเนื้อรอบเข่าลีบค่ะ 3. ใช้ไม้เท้าเพื่อช่วยพยุงและลดแรงกระทำที่มีต่อเข่าค่ะ 4. ลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้เกินเกณฑ์มาตรฐาน เนื่องจากเวลายืนและเดินเข่าต้องรับน้ำหนัก 3-4 เท่าของน้ำหนักตัว ประเมินได้จากค่าดัชนีมวลกาย ซึ่งจะมีสูตรดังต่อไปนี้ค่ะ ค่าดัชนีมวลกายเท่ากับน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม จึงต้องควบคุมให้น้ำหนักตัวอยู่ในช่วงปกติ ซึ่งสามารถทำได้โดยการควบคุมอาหาร และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ 5. ลดอิริยาบถที่ไม่เหมาะสม เช่น การนั่งพับเพียบ การนั่งคุกเข่า การนั่งขัดสมาธิ หรือการนั่งยองๆ ค่ะ ควรปรับเปลี่ยนอิริยาบถให้เหมาะสมสำหรับการดำเนินชีวิตของบุคคลนั้นๆ ตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ เลี่ยงการนั่งงอเข่าซักผ้า ควรนั่งซักผ้าบนม้าเตี้ย และเหยียดเข่าทั้งสองข้าง หรือเปลี่ยนเป็นซักด้วยเครื่องซักผ้าแทนค่ะ เลี่ยงการนั่งขัดสมาธิ เช่น การนั่งขัดสมาธิทำสมาธิ หรือเลี่ยงการนั่งพับเพียบเวลาไปวัด โดยทั้งสองท่าให้นั่งบนเก้าอี้แทนค่ะ เลี่ยงการใช้ห้องส้วมแบบนั่งยอง ควรเปลี่ยนห้องส้วมเป็นแบบชักโครกแทนค่ะ หลีกเลี่ยงการยืนนานๆ เดินนานๆ เลี่ยงการยกหรือถือของหนัก โดยให้ใช้อุปกรณ์ช่วยเช่นรถเข็นค่ะ เลี่ยงการก้มถูพื้นบ้าน หรือการทำความสะอาดห้องน้ำ ให้ใช้ไม้ม็อบถูพื้นแทนค่ะ สำคัญที่สุดคือเราต้องหลีกเลี่ยงกีฬาที่ต้องมีการปะทะ หรือกีฬาที่ต้องกระโดด โดยกีฬาที่เหมาะสมได้แก่ การว่ายน้ำหรือการปั่นจักรยานอยู่กับที่เป็นต้นค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ คือการบริหารกล้ามเนื้อรอบเข่าให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอค่ะ โดยจะมีตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ ท่าที่1นะคะ ให้คนไข้นั่งหลังชิดติดเก้าอี้นะคะ เลือกเก้าอี้ที่มีความมั่นคงนะคะ ให้คนไข้ค่อยๆยกขาขึ้นทีละข้างค่ะ เกร็งค้างไว้นับ1ถึง10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆวางขาลงนะคะทำสลับกันอีกข้างค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆวางขาลงนะคะทำสลับซ้ายขวานะคะ นับเป็น1รอบนะคะ ต่อวันให้ทำ3รอบนะคะ ห่างกันรอบละ 2-5 นาทีค่ะ ท่าที่2นะคะ ให้คนไข้นั่งเก้าอี้ที่มีความมั่นคงนะคะ โดยให้ลุกนั่งติดต่อกัน10ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 หรือทำเท่าที่ทำไหวนะคะ กรณีที่ปวดมากให้ทำท่าอื่นแทนนะคะ ท่านี้ถ้าทำติดต่อกัน10ครั้งนับเป็น1รอบนะคะ โดยวันหนึ่งให้ทำอยู่ที่ประมาณ3รอบ แต่ละรอบห่างกันที่ 2-5 นาทีค่ะ สำหรับท่าที่3นะคะ ให้คนไข้นั่งเหยียดขาตรงทั้งสองข้างนะคะ กระดกปลายเท้าขึ้นสองข้าง นำมือแปะที่ปลายเท้าทั้งสองข้างค่ะ นับ1-10 นับเป็น1ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะสำหรับคนที่ทำไม่ไหวเนาะให้ลองทำแบบนี้นะคะ ยกเข่าขึ้น1ข้างนะคะนำมือแปะข้างที่เหยียดตรงค่ะนับ1-10 เช่นกันทำสลับกันทั้งสองข้างนะคะ นับเป็น1ครั้งค่ะ โดยให้ทำแบบนี้นะคะ วันละ3รอบ แต่ละรอบให้พักครั้งละ 2-5 นาทีนะคะ ท่าที่4นะคะ ให้คนไข้นอนหงายราบนะคะนำหมอนใบเล็กๆสอดแบบนี้นะคะ ใต้ข้อพับเข่า โดยให้คนไข้ยกขาขึ้นเกร็งค้างนะคะ ทีละข้าง อย่างนี้นะคะ นับ1-10 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆวางลงนะคะ ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะคะ เกร็งค้างไว้ 10 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆวางลงนะคะ โดยแต่ละชุดให้ทำทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ ต่อวันเนี่ยควรทำประมาณวันละ 3 ชุด ห่างกันอยู่ที่ 2-5 นาทีนะคะ ท่าที่ 5 นะคะ ให้คนไข้นอนคว่ำแบบนี้นะคะ กระดกขาขึ้นทีละข้างค่ะ เกร็งค้างไว้นับ 1-10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยวางขาลงนะคะ สลับข้างค่ะ เกร็งค้างไว้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆวางขาลงนะคะ ทำสลับกันซ้ายขวานะคะ 10 ครั้งนับเป็น 1 รอบนะคะ ต่อวันให้ทำอยู่ที่ 3 รอบห่างกันที่รอบละ 2-5 นาทีนะคะ โดยท่าบริหารเข่าทั้ง 5 ท่าที่กล่าวมานะคะ ให้ทำสัปดาห์ละประมาณ 2-3 วัน ทำติดต่อกันเป็นระยะเวลา 6-8 สัปดาห์นะคะ โรคข้อเข่าเสื่อม หากท่านดูแลข้อเข่าได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม จะช่วยยืดอายุการใช้งานข้อเข่า และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานข้อเข่าของท่านได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ